พี่คะซ้ายมือ
ซ้ายมือเหยียบนิดนึงค่ะ
นิดนึงค่ะ
พี่คะซ้ายมือเหยียบนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่มาข้างๆครับคุณแม่มาข้างๆครับ ขออีกนิดนึงเบนกอดแม่กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยครับเบนคุณแม่กอดเบนหน่อยครับ เบนน้องเบนหันหน้ามานี้นะครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซ้ายมือหลีกหน่อยนะคะซ้ายมือ พี่คะซ้ายมือค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 6 ปีที่ผมยืนหยัดที่จะต่อสู้คดีมา นอกจากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี สำหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับ มันอยู่ได้ด้วยความหวัง เราหวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัว เราจะต้องชนะคดี แล้วเราก็ต้องเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปพัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด การที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใคร ก็ทำให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือ ไม่กล้าที่จะมีการ ทำธุรกิจร่วมกันกลัวว่าจะมี ความเชื่อมโยงไปกับเราด้วย แต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้ แต่อย่างน้อยในวันนี้ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ และประการสุดท้าย ผมอยากจะถามว่า มีหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา 6 ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวผม ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมเข้าใจดีว่า สิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำและไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้ววันนี้ลูกชายได้มารับไหม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ
เดี๋ยวไปเจอที่บ้าน
ในส่วนของการเรียกเงินชดเชยอะครับ ตัวเราเองจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ในส่วนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรึกษากับทางทนายดูก่อนนะครับ ว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง
มีแนวโน้มที่จะฟ้องกลับ
ครับ อันนี้ยังไม่สามารถให้นะครับ เราเดี๋ยวขอไปปรึกษาดูก่อน
แต่รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อนหรือเปล่าครับพี่
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็ปฏิเสธมาตลอด แต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับแต่ในส่วนที่ถามมานั้นเดี๋ยวผมยังให้คำตอบไม่ได้ ครับ
ตลอด
มันถ้าถามว่านิยามของการต้องมาติดคุกอยู่หรืออยู่ในเรือนจำสำหรับผม ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา นั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้
คือในใจเราก็คือไม่เรารู้ว่าเราไม่ผิดแต่คือต้องมา
อย่างที่เรียนไว้ตามข้างต้นว่าคนที่สู้คดีมันอยู่กับความหวัง มันไม่เหมือนคนที่รับสารภาพแล้วเราจะรู้ว่าโทษเราเท่านี้เราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ เราสู้คดีเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่อาจจะต้อง5 ปี 10 ปีทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดแต่เราก็ต้องสู้จนถึงที่สุด
เมื่อสักครู่พูดถึงลูกชายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเห็นว่าไม่เคยให้ลูกชายมาเยี่ยมเลยใช่ไหม
ไม่ให้มาเยี่ยมที่นี่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาจดจำในภาพที่ไม่ดีเพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่จดจำ ครับผม
คุณเบนครับสิ่งแรกที่จะทำหลังจากได้อิสรภาพคือจะทำอะไรต่อ
อยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารฝีมือแม่ ครับผม
ได้ก่อน
ก็เดี๋ยวขอต้องไปปรับตัวสักพักหนึ่งครับตอนนี้ยังไม่มีแผนอะไร
เมื่อสักครู่ได้โทรหาน้องไหมครับหรือว่าได้โทรหา
ก็ได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่บ้าน
วางแผนชีวิตใหม่ยังไงบ้างครับ
ยังไม่มีแผนเลยมันเป็นเหมือนว่าเรา เพิ่งตื่นจากฝันน่ะมันเหมือนว่าเราได้ชีวิตใหม่
ค่ะ
คือ ในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่เขา ยังมีความยุติธรรม ก่อนที่ผมจะไปฟังผมก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็มีแค่สองหน้าเท่านั้นคือเราจะได้กลับกับไม่ได้กลับแค่นั้นแต่เราก็ต้องอยู่กับความหวังและสุดท้ายในวันนี้ก็มาถึงครับ การที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย เราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว ญาติเราทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเขาก็เหมือนติดไปกับเราด้วยเขาอาจจะทุกข์กับเราด้วยซ้ำเราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เรา เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราติดคุกคนเดียวมันเหมือนติดไปทั้งครอบครัว
นิดนึง
แม่ก็ลุ้นเหมือนกัน
พูดไม่ออกคือแม่
ก็พี่
ก็ลุ้นว่าวันเนี้ยจะเป็นยังไงจะออกหัวออกก้อยทุกสิ่งอะเราเตรียมใจไว้หมดแล้ว แล้วก็ดีใจ
วินาทีแรกที่ได้ยินศาลตัดสินว่ายกฟ้อง
โอ้โหหัวใจแทบจะวาย <laughs> เราดีใจดีใจจนลืม
ค่ะ
จนวันนี้ก็คือยังไม่ได้ทานข้าวอะไรกันเลยเนี่ยทั้งเขา
มันเหมือนมันได้ปลดล็อกอะมันได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราต่อสู้มายาวนาน
เห็นว่าช่วงนั้น
ตั้งแต่ผมเข้ามารอบเนี้ย2 ปี 8 เดือนผมไม่เคยร้องไห้เลยเพราะผมรู้ว่าผมต้องสู้ให้ถึงที่สุดจนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนว่ามันตื้นตันอยู่ข้างในมันทนไม่ไหวมันดีใจครับมันคงจะไม่เกินไปหากผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอดและเป็นวันที่ผมดีใจที่สุดในชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่เตรียมอาหารอะไรไว้ให้คุณเบนคะเนี่ย
ยังเลยค่ะ
<laughs>
คุณเบนซ์อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับในฝีมือแม่
มี
อะไรก็ได้ได้หมดเลย
ขอเป็นฝีมือ
ขอแค่ได้มีเวลาได้อยู่ร่วมกับครอบครัวครับเราเหนื่อยมามากพอแล้วจริงๆ
คุณเบนได้วางแผนอนาคตหลังจากนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องปรับตัวสักพักครับยังไม่ได้แพลนอะไรไว้เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าเราจะต้องชนะชัวร์ๆหรือเปล่าเงี้ยเราก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเขาแต่ว่าเราก็สู้ทำความสามารถสุดความสามารถเรา
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ขอบคุณผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางครับ แล้วก็ผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนนะครับ ที่คอยให้ปรึกษาให้กำลังใจเราในการต่อสู้คดีมาตลอด ครับผมขอบคุณศาลด้วยครับ ที่ให้ความยุติธรรมคืนกลับมา โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ซ้ายบังครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป